ผมมองเห็น หลบไปนะครับ
ครับสวัสดีครับ FC แฟนเพจตะกร้อโนเนมครับ เราอยู่กันที่สนามหนองรีเอ้ยไม่ใช่ครับอมตะเฟส7นะครับชลบุรีนะครับเหลี่ยมนี้เป็น เหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับทีมงานหนองรีครับฝั่งโน้นนะครับฝั่งนี้เป็นทีมงานหมู่บ้านบุรพาครับ
ดีนะครับ
ทีมงานป๋าสิทธิ์นะครับ บางวัวนะครับ
ฤดูกาลไปนะครับ
ตากับยาวครับตาเสื้อเขียวนะครับตาสุภกิจครับฝั่งโน้นน้องยาวนะครับแล้วก็ฝั่งโน้นน้องนัทนะครับทีมงานกับอาร์ตหนองรีครับ อีกคนหนึ่งไม่รู้จักชื่อนะครับเอาครับป๊อกเดียวทุกอย่างดูครับ ฝั่งโน้นเนี่ย เห็นเล่นบ่อยกว่านะครับ
ผมมองเห็นครับหลบผมหน่อยผมมองเห็นครับโอเคขอบคุณมากครับผม พร้อม 0-1
สำหรับทางช่องทาง YouTube ครับอาจจะกล้องอาจจะเซ็นเซอร์มันจับบ่อยนะครับเพราะว่า กองเชียร์นี่อยู่หน้ากล้องนะครับ ภาพไม่คมชัดยังไงต้องขออภัยนะครับ
ขอบคุณมากพร้อม 1-0
1-0ไปครับตะมาครับนัด
2-0แล้วครับ
2-0ครับ
2-0
2-0ครับ ไล่ซ้ายมาครับตะไป นัด
เสีย
คู่นี้เป็นคู่ขั้นรายการนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจครับจะได้รับชมคู่เอกครับ
ไม่ดิวนะครับ
3-0แล้วนะครับ
12 แต้มไม่ดิวนะครับ
3-0
3-0ครับบล็อกเดียวทุกอย่าง ไล่หน้าซ้ายมาครับตะแปะออกไปไหนครับ
4-0แล้วครับ
เอาครับ ต้องให้ไวครับ แต้มไปไวมากครับเหลี่ยมนี้
4-0
4-0ครับ หัวไป หยอดหัวครับไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนทรง
เก่งมากครับคู่นี้
มาดูน้องยาวบ้างครับ
0-4
0-4ครับตะไม่ข้ามครับลูกนี้
4-0ครับ
4-0
4-0ไล่ซ้ายมาตะมองไปนัด ยาว ยาวโมงยอด
สี่เปลี่ยนทรง
ล็อกอยู่ครับ 0-4
เปลี่ยนส่งครับ
0-4
0-4ครับ เก็บผู้ไป นัดมงมา ยาว หยอด เอาครับตะ ยาวหยอดเอาพลิกเนสครับดีครับ
มินนะครับได้ไปแล้ว
พร้อม1-4
1-4ครับ
1-4ครับ อ๋อบางวัวเสือไป
ไป ตัดไป ยาวไปอุ้ย
สักครู่นะครับ
ไปเรื่อยนะครับ
พื้นที่มันจำกัดจริงๆครับ
ยูทูบเบอร์เลย
2-4
หาที่อยู่ยากเลยนะครับคนเยอะมากนะครับวันนี้ครับพื้นที่มันแคบหน่อยนะครับ
ครับยอครับไปครับตะโมง สวนมา มงไปเอานัดสวนดูครับยาวหยอด ตะ
ได้ครับฝนตกแดด
เอาครับเริ่มล็อกอยู่ครับได้แต้มครับบางวัวครับ ทีมงานหมู่บ้านบูรพานะครับบางวัวนะครับฝั่งนี้
ไปเรื่อยครับไปหน่อยนะวันนี้เยอะ เนี่ยครับ พี่ตัวครับ
พร้อม
ไม่มายืนดูแบบนี้นะครับ
ให้ผมหน่อยเก็บยัดออกมาพร้อม 3-4
3-4ครับแต้มเดียวทันแล้วครับ หยอดเอาครับยาว
ยาว
ลงไปสวนไปหัวสงครามหัวตอนนี้หยอด แปมา ตะแปไปหัวมาตัวครับยาว โดนหยอดเอายังอยู่ ยังไงเอ้าไม่ อย่าเผลอนะเผลอไม่ได้ครับจังหวะเดียวต้องข้ามแปไป ยกเว้นแขนครับรับได้ทุกอย่างข้ามได้ทุกอย่างไป โอ้เอาแล้วครับได้แต้มครับบางวัวครับตีเสมอครับ
พร้อม4 เท่า
4 เท่ากันครับ
อยู่เท่ากันแล้วครับ
เอาครับหยอด
ยาวไป
ดูครับหัวหยอดแปะขึ้นไปก่อน โหข้ามมายาวว่าไง นัด หยอด อ๋อ ตะ โมงไว้ โอ้โห จากตาม0-4ครับขึ้นนำครับ
ยาวนะครับ
5-4ครับ
เดี๋ยว พร้อม 5-4
5-4ครับ
5-4ครับฝั่งบุรพานำ
บางวัวเสิร์ฟครับ ไปหาเอาครับ
โอ้
ช่องกลางครับ
นัดเป็นแดนไหม
จริงๆแล้วคู่นี้จะเป็น นัด อาร์ตนะครับ
เดี๋ยว
ขาดตัวหลักอย่างอาร์ตไปครับตอนนี้ครับ เริ่มเพียงพล้ำแล้วครับหนองรี
คู่เอกแล้วนะครับคู่นี้
กองเชียร์นี่ยืนชิดเส้นเลยนะครับปลายเท้านี่อยู่ริมเส้นเลยนะครับ นี่ยังไม่ถึงคู่เอกนะครับโอ้โหสนามครับ ดีครับแอด โอกลำตะคองนะครับ ทักทายนะครับสวัสดีด้วยนะครับ6-4ตัดยอดครับเอาก็เปลี่ยนหน้ายืนครับ
ยาวไป
เอาครับนัดหัวมา ตะไปยาว ออกครับ
เปลี่ยนตัว12แต้มไม่นิ้วนะครับ
อย่าพลาดนะครับคู่ต่อไปน่าจะเป็นคู่เอกแล้วนะครับ
คู่ออกไปเป็นคู่เอก
คู่ก่อนหน้านี้ยอมวอร์มเจ็บนะครับทีมงานพัทยานะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่ได้เตะนะครับ
เปลี่ยนตัว
เรียนส่งครับเอาครับ
6-4
เหมือนไม่สนุกนะครับแผลแบบนี้แต่ก็สนุกนะครับแผลป๊อกเดียวได้ทุกอย่างยกเว้นใช้มือนะครับ
พร้อม6-4
6-4ครับ
6-4ครับ
โต้ออก
ออกเป็น
ออกนะครับเปลี่ยนส่งนะครับ
น้องรีส่ง
พร้อม4-6
4-6ครับ มาครับตะเอาได้แต้มเหมือนกันครับน้องรี
ได้นะแพ้แบบนี้ แป๊บเดียวเกมนะครับ
พร้อม5-6
5-6ครับ นัดน้องรีไปครับตะ นัด หยอดไปครับหน้าขวาแปรมาก่อนครับ ลงไป หัวโตมา หัวโตไปครับนี่ครับเหลี่ยมครับ
เท่ากันแล้วครับลูกนี้
เอาครับได้แต้มครับ
เอานัดขึ้นมา
6เท่ากันครับ
เต็มๆเลยนะ
พร้อม6 เท่า
แต้มไปเส้นชัยนะครับสำหรับคู่นี้
6เท่านะครับ โตไปโตมา เอาครับละแปไปหัวมาครับ สายไป หัวหยอดเอาครับยาว หยอดครับ ยังไงยังทันอยู่
อยู่นะครับ
เอาครับเช็คผิดครับ
ลูกนี้ดีนะครับโอ้โหยาวตัวยาวๆไม่เล่นนะครับ
ลงครับ คู่เอกแอดชอบไฟนะครับ
เลยนะครับก็มารับชม ก็
ผม ชอบทางแปรนะครับเพราะว่า
พร้อม
มันเป็น
7-6
เหลี่ยมถนัดของชิดด้วยนะครับกระโดดได้นี่ครับ แต่ต้องมาดูผลงานของมาร์ตินนะครับว่าทำได้ดีแค่ไหนครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เพราะว่าจากที่แมตช์ที่ผ่านๆมานะครับ จะเจอกับหนึ่งบางชันก็หนึ่งก็ไม่ถนัดกระโดดนะครับ ก็ได้วัดนะครับทำให้กองเชียร์นี่ลังเลนะครับ ต้องมาดูอีกทีนึงว่าชิดนี่ชั่วโมงซ้อมนี่ถึงหรือเปล่านะครับทำแต่งานนะครับ
ออกไปแต้ม
จะฟิตยื้อเป็นชั่วโมงได้หรือเปล่าครับเหลี่ยมนี้คิดว่าไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครับ
ประกาศนะครับคู่เอกวันนี้ชิดยังมาไม่ถึงนะครับใครจะเตะก่อนพม่าเตะไหม พอพักแป๊บนึงพม่าเตะก่อนไหมกับขุนโจร พม่าขุนโจรไหวปะ พอยังไม่พร้อมไหมกันโอเค
ไม่ได้มาพร้อมป๋า
ไม่ได้มาที่มาทีหลัง
ทำโอ
พร้อม
เปล่า
8-6
เอาครับน้องรีเซิร์ฟ
เสียไปเกิด
เปลี่ยนส่งครับ
ไม่ใช่คู่เอกนะครับแต่ไม่ใช่
เข้าหัวเหรอโอเค เอาเข้าหัวเลย นะเข้าหัวเลย พี่เตะไม่ได้อยู่แล้ว พร้อม6-8
6-8ครับ ช่องกลางครับเอาครับสวนมา หน้าซ้ายครับ ยังทันอยู่ครับหยอดโอ้โหเร็วมากครับเอาครับยาว โอ้ โห โหดเหลือเกินครับน้องยาวลูกนี้ ชงมาให้หน้านิดแบบนี้ครับ อันนี้คือจังหวะสวนนะครับไม่ใช่จังหวะตั้งเหยียบนะครับโอ้โห
ก็คล้ายๆกับยกหัวมันมาครับ แต่มันเป็นป๊อกเดียวนะ
ตินกับชิดนะครับ
ย้ำว่า
ชิดยังไม่ถึงสนามเลยนะครับ
พร้อม7-8
7-8ครับแต้มเดียวทางครับม.บุรพา เอาครับอาร์ต
7-8 แล้วครับได้มาหนึ่งแต้มครับบุรพา
สบายครับนัด สวนมา ยาวโอ้โห ได้แต้มครับโอ้โหทันกันครับ หรือว่าสูสีครับคู่นี้ครับ
เจ้าถิ่นนะ ถิ่นนะครับคือมาแบบสบายนะครับวันนี้ไม่ได้นอนนะครับ เยอะนะครับ
อ๋อแผนต่อไปเดี๋ยวแผนต่อไปเดียวเลยครับต้
หากล้องมวย
อมชุดครับต้อมกับต้านะครับ
ใช้ทิชชู่เช็ด
มันไม่ค่อยดี
ลงสนามนะครับต่อไปนะครับ
ใช้ทิชชู่เช็ดเนี่ยเป็นแสงเนี่ยคือกล้องเลนสกปรก
วอร์มได้เลยนะครับพร้อม
แต่ใช้เสื้อไม่ได้
8 เท่า
นะ
ใช้เสื้อไม่หายต้องทิชชู่อย่างเดียว
นี่นะครับ
ลูกนี้ครับบางวัวครับ ได้แต้มครับ ไม่ได้มันจะไม่เป็นริ้วไฟ
มันสมควรที่จะซื้อใหม่แล้วล่ะ รอตังก่อน
9-8 ครับ
เอานำอีกหนึ่ง
บูรพาขึ้นนำ
ตามนะฝั่งบูรพานำไปอีกหนึ่งแต้มครับเป็น
ยาวถึงไหม เอ้ยยังไง
โอ้ โห อยู่ครับฝั่งชลบุรี
พร้อม8-9
8-9 ครับ
9
หนองรีได้เสิร์ฟครับ หน้าซ้ายมาครับตาโอ้โหพลิกเนสครับโอ้โห9 เท่าครับดูครับสูสีเหลือเกิน
ปั่นป่วนเลยนะครับตอนนี้ ถือให้เป็นกีฬานะ เราสนับสนุน
สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เราอยู่กันที่สนาม อมตะเฟส 7ชลบุรีนะครับ สนามตะกร้อดาบเพาะนะครับ วันนี้เรามารอชมครับคู่เอกครับ ชิง 400,000 บาทนะครับ มาตินพานเพชรครับ เจอกับชิดบางพีน้อยนะครับ แปรล่างปัทะหลังเท้าล่างนะครับ สวัสดีกรอบรูปเทวรักษ์นะครับมีงานให้ทำนะครับกรอบรูปนะครับ นึกว่าวันพุธจะเข้ามานะครับนี่นะครับ ว่าจะฝากรูปไปใส่กรอบนะครับ
พร้อม
ก็มาต่อครับ
ลงเลยนะครับ
เป็นหนองรีครับได้เสิร์ฟครับ
9 เท่า
9 เท่ากันครับ หนองรีเสิร์ฟมาช่องกลางครับ สวนมา ตะหน้าซ้ายครับลูกนี้โอ้โห
วางให้ดีนะครับลูกนี้
สวัสดีปานนท์นะครับ สนาม อยู่ตรงไหนอยู่เฟส 7นะครับอมตะเฟส 7นะครับนิคมอมตะนะครับ
9 เท่า
9 เท่ากันครับ อยู่ผู้ไป มา ยาว ตา น้องคนนี้นะไม่รู้จักชื่อนะอันนี้ไม่รู้จักชื่อนะครับ ครับหยอดนะครับ ยังแปลไม่ได้นัด ตานัด แปลไปมงมาหัวหยอด งัดขึ้นมายาวกดแล้วนี่โอ้
คนเสื้อม่วงฝั่งนั้นชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร นักกีฬาชื่ออะไรฝั่งนู้นอ่ะ
เจมส์นะครับ
อ๋อเจมส์อ่ะ
เป็นนักเกม
<laughs> จะจบเกมอยู่แล้วนะครับเพิ่งจะรู้ชื่อเอาครับเกมตะเอาครับนัดตะเจม ออก อ้าวครับโอ้โห12 แต้มไม่ดิวเลยครับโอ้โห บูรพาพลิกมานะครับ เอาโอกาสทีมงานบูรพาครับ 11-9เอาครับน้องตะโยงไปเจม ตะ เอาครับโต้หัวโต้หัวครับนัดหยอด ตะแปรใจเย็น ที่มา เอาครับหน้าขวา ตะหัวเจมตะหยอดนัดแปร แปรงัดไปเจม หยอด โอ้เอายาว หัวไปก่อนเอาหยอด ไม่ถึงครับโอ้โห โอ้ยต้นเกมครับปล่อยไป 4-0 ครับ ทีมงานบูรพาบางวัวครับโอ้ ตากับยาวครับเอาชนะไปครับ น่าจะขั้นรายการอีกสักครู่นะครับน่าจะเป็น เมียนมาหรือเปล่านะครับ ยังไม่พร้อมนะคู่เอกครับรอสักครู่นะครับ